อ่า สวัสดีครับท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ วันนี้เรามาฟาร์มงัวกันเลยนะครับ เพราะว่า เรามาเอานมน้ำเหลืองนะครับ ของเราพุทราเราราดด้วยนมสดครับ นมแท้ๆนะครับ มาจากฟาร์มเลยนะครับ ก็คือ เราได้มาฟรีนะครับ จากเจ้าของฟาร์มนะครับสองเจ้านะครับเอ่อเป็นญาติกันนะครับทำรับประกันครับพุทรานมสดของแท้ครับ เพราะว่าเราใช้นมนมจริง ๆนะครับ <laughs> ไม่ใช้นมผงนะบางเจ้าเป็นนมผงผสมแต่ของเรานี่นมแท้ๆนะครับ ก็คือเป็นนมน้ำเหลืองนะครับ ที่ว่า อ่าส่งไม่ได้นะครับ ก็จะเอามาใส่ถังไว้นะครับ อ่า คือผมจะเอาถังอะมาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอากากน้ำตาลใส่ทิ้งไว้ให้พี่เขานะครับ พอพี่เขามีนมก็จะมาเติม แล้วก็พอเต็มพี่เขาจะโทรตามนะครับ ว่านมเต็มแล้วนะครับ ให้มารับนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นน้ำนมแล้วนะครับ ที่หมักแล้วประมาณเดือนนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ถังหมักไว้ต่อที่บ้านนะ ก็พี่นมนมพี่เขาเนี่ยดีมากเลย ไขมันเนี่ย สูงขนาดเนี้ยอันนี้เปิดมานี่เต็มหมดเลยนะครับ แล้วก็ไขมันนะขนาดนี้เลย เนี่ย แล้วก็ผมก็ตักไขมันออกนะครับ แล้วก็เอาแต่น้ำไปใช้นะครับรดโคนพุทรานะครับ ของคนอื่นนะครับ บางเจ้าก็หวาน บางเจ้าก็ไม่หวาน แต่ของผมอ่ะถ้าแล้งยังไงผมก็หวานนะครับ แต่ถ้าหน้าฝนก็ต้องทำใจนะครับ น้ำมันเยอะนะ ก็ผมรับประกันนะครับ ของผมเองนะครับ หวานนะครับ เรามีนมแท้ๆปีเป็นตันนะครับ อ่าสองฟาร์มนะครับ ปีเป็นตันนะครับ ที่ให้ผมมานะครับ ปีเป็นตันนี่ครับ พามาชมนะครับนี่ครับงัวแท้ๆนะครับ ไม่ใช่งัวเทียมมันกำลังเคี้ยวอะไรเลยนะครับ อ่า ก็ผมก็เอามาถ่ายใส่กะลอนนะครับ แล้วก็ขนกลับบ้านนะครับ แล้วก็เทกากน้ำตาลทิ้งไว้ให้พี่เขาไว้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่า วันนี้พามาดูนะครับอ่าพุทราเราใช้นมแท้ๆราดนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นแค่นี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ